อ๋อ ตรงนี้นี่เอง วิทยุที่เราเจอครับเป็น quest car quest รถ sporty Nebula โอเคครับ วิทยุที่เจอต้องเก็บมา พลาดไปแล้วไม่เป็นไร วิทยุ 10 อันสำหรับ quest mutant ใหม่ที่ยังไม่ได้เจอ แล้วก็พื้นที่ใหม่นะครับที่อัปเดตมา ยังเจอไม่ครบ ไปลุยกันต่อวันนี้ เรื่องรถนี่จริงๆไม่มีปัญหาแล้วนะช่วงนี้ เพราะว่ารถที่ขับดีๆมีหลายคันเลยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ Robux นะ แต่ปัญหาคือเรื่อง bug อันอื่นก็ยังมีอยู่บ้าง อย่างเมื่อวานคือ mutant ไม่ค่อย spawn เลย ไม่เจอเลย ผมต้องหายังไงเนี่ยตัวใหม่ๆ ต้องลงทุกบ้านเลยไหมไปไปไปโหขับแค่แป๊บเดียวควันขึ้นแล้วฮะรถ มีอาวุธด้วยที่ดับเพลิง แล้วก็ Molotov แล้วก็ของเก่าอีกที่ยังไม่ครบนะครับ ซอมบี้ชนิดอื่นที่มาใหม่ 3 ชนิดเลยนะ ไม่เจอสักอย่างอันนี้ตัวธรรมดา ตามหาซอมบี้ก่อน วิทยุด้วย มีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ มีวิทยุไหม วิทยุก็ไม่มี โอเค เสียงสตาร์ทรถ เหมือนคนจุดประทัด จุดพลุอยู่ข้างหลัง เสียงอย่างดัง มีไหม ไม่มีนี่ไง ซอมบี้ spawn น้อยมาก ผมว่า bug แน่เลยอ่ะ โอ้โห ห้องน้ำ ห้องน้ำ <laughs> ห้องน้ำลอยได้ จะขึ้นได้ไหมเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าซอมบี้ใหม่คือ spawn ตามจุดหรือเปล่า แบบ 15,000 อะไรอย่างนี้ ไม่ได้ โอ้ อ้าว ติดเลย อาจจะลงได้อยู่ โอเค ซอมบี้ไม่มีฮะ วิทยุก็ไม่มี มีแต่มือถือ รถคว่ำอีก ไม่เป็นไรครับ รถคว่ำแค่นี้คือเรื่องเล็กมาก แล้วอย่างนี้คือล้อจะเป็นปัญหาอีกไหม เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ใช้ล้อ ล้อไว้ประดับเฉยๆ เรื่องล้อเบี้ยวอะไรอย่างนี้ ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีซอมบี้นะฮะ บ้านเงียบมาก ปกติต้องมีอ่ะ บ้านแบบนี้ มีวิทยุไหม วิทยุ นี่ไง วิทยุ ได้แล้วเครื่องหนึ่ง วิทยุ เครื่องที่หนึ่ง มีอีกไหม มีที่ดับเพลิงด้วยนะฮะ ที่ดับเพลิงแล้วก็ Molotov วิทยุ2ทางนู้นทางนู้นทางนู้นเอ้ยรถทางนู้นทางนู้น ซ้ายมือซ้ายมือ เฮ้ยโอ้โหรถมันต้านลมฮะรถไม่ยอมไปครับ <laughs> รถขับไม่ไป โอ้โห เอ้ยอะไรเนี่ยรถแห่งโลกอนาคต ลมแค่นี้ ลมแค่นี้เอง ปลิวตามกระแสลม อันนี้ที่รับ quest อ๋อแคมป์มาอยู่ตรงนี้พอดีเป็น campsite เปล่าๆที่ไม่มีอะไรอ๋อหรือว่าอันนี้หรือเปล่า เอาที่ดับเพลิงมาดับตรงนี้ได้ไหม เพราะตรงนี้มีไฟ ไม่มั้งอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นมันมีที่ดับเพลิงมาพอดีไงอัปเดตมา พร้อมกับ campsite เปล่าๆโล่งๆอันนี้เหมือนจะเป็นที่นั่งเหรอ ไม่มีอะไรเลยนะฮะ campsite เพื่ออะไรก็ไม่รู้ ตรงซากเฮลิคอปเตอร์ก็เหมือนกันเปล่าๆโล่งๆเหมือนกันไม่มีอะไรเลย โล่งมาก วันนี้เราข้ามไปเลยนะฮะ ไม่แวะสู้ ไม่สู้แล้ว เปลืองกระสุน ยังไม่เจออะไรใหม่ๆเลยครับ ที่อัปเดตมา สถานที่ใหม่ ซอมบี้ใหม่ อาวุธใหม่ อ่ะ แวะหน่อยแล้วกัน แวะทุกที่ อันนี้มีตัวใหญ่ มาทุกวันเลยครับ เรียกว่ามาบ่อยมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถติด น่าจะกันกระสุนได้ รถแห่งโลกอนาคต นี่ก็ขวางตลอด รถแห่งโลกอนาคต ฟิวเจอร์คว่ำ <laughs> ฟิวเจอร์คว่ำแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพวกนายอย่ารีบ โอ้พายุมาอีก ไปละไปละ โอ้โห ขับยาก พายุมันแรง <laughs> แล้วมาอะไรตอนนี้เนี่ยพายุ บ้านซอมบี้หลังเดิมไม่เจออะไรใหม่เลยฮะ มันมีอะไรนะ มี Firewatch Tower แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอะเหมือนจะเจอสถานที่เกือบครบแล้วนะฮะ ขาดอีก2ที่ อ๋อ นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เป็นหอคอยนะครับ เอาไว้ดูเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้ มีซอมบี้ไหมข้างบน โอ้ ข้างล่างมีครับ เราใช้อันไหนดี อันนี้ดีกว่า อันนี้เท่กว่า เป็นปืนที่แบบ ยิงทีเดียว แต่ไปช้าๆ จิ้ว <laughs> หลับหลับหลับ นัดเดียวหลับ ข้างบนมีใครไหม ข้างบน มันต้องมีของแน่นอน มีของครับ ไม่มีอะไรเลย มีแต่ของธรรมดา กินอย่างน้อยก็มีของกิน หิวพอดี สรุปที่เจอมาห้องน้ำมีของ drop เยอะ แต่ไม่มีซอมบี้Fire Watch Tower เนี่ยมีของ drop มีซอมบี้ตัวหนึ่ง แต่ drop น้อยของ แล้วก็มีห้องน้ำที่เป็นห้องส้วมนะฮะที่มีซอมบี้อยู่ อันนั้นคือห้องเล็กๆ ก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน แล้วก็มี campsite ที่ไม่มีอะไรเลย 4 อย่างแล้วนะฮะที่เจอใช่ไหม campsite ห้องน้ำห้องส้วม แล้วก็ Fire Watch Tower ขาดอีกหนึ่งอันคืออะไรจำไม่ได้แฮะ อ๋อ New House บ้านใหม่บ้านใหม่ นี่บ้านใหม่ไหม เอาแวะบ้านหน่อยแล้วกัน ให้ฝนหยุดก่อน โอ้โห ประตู <laughs> Future Car ถูกฟ้าผ่า โอ้กินน้อยมาก 17,000 เมตรนะครับ กินไป 0.2 ลิตร คือแทบไม่กินเลย อันนี้ก็เหมือนกัน 0.8 ลิตร ไม่ต้องเติมเลยฮะ โอ้ UFO โอ้ เสียดายไม่ได้ UFO มาพาเราไปหน่อยเร็ว อยากไปเที่ยวบ้านนาย แล้วก็มีนะ UFO เหมือนนายเลย นายเป็นคนเอามาขายที่นี่หรือเปล่าเนี่ย อย่าหนีไปสิ อยากไปด้วย อยากไปอยู่ด้วย UFO โธ่ โอ้โห รถ <laughs> อุตส่าห์หงายให้แล้วนะ หงายแล้วตีลังกาให้รถ หงายให้มันดีๆหน่อยได้ไหม อะไรเนี่ย หงายแล้วแบบ โอ้ ผมจะได้ขับดีๆไหม กิ้งแล้วกิ้งอีก รถ ฮัลโหล มันจะอะไรขนาดนั้นโอ้โห มาพวกนายมีแต่คาวบอย mutant นะฮะตรงนี้ตัวใหม่ไม่น่าจะมี เนี่ยคาวบอยหมดเลยมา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 เลย อ่าฮะ อ่าฮะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนอนซะนอนซะ อย่ามากันเยอะอย่ามากันเยอะอย่ามากันเยอะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน เคลียร์ให้หมดเคลียร์ให้หมด โอ้ ข้างบนมี golden egg ทำไมมีตรงนี้ล่ะ golden egg อ๋อยิงไม่โดนมี barrier ก็ว่าอยู่ อือฮึ อืม หมดยัง สุดท้ายแล้วใช่ไหมสุดท้ายแล้วใช่ไหม สุดท้ายแล้วใช่ไหม หมดแล้วครับ หมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วเรียบร้อยเย้ รอบนี้เคลียร์ เอารถก่อน ของกินของกินก่อนของกินโอ้นี่ปืนอะไรอ่ะแป๊บนึงเก็บก่อน <laughs> ปืนอะไรนะอันนี้ อ๋อ Golden Egg Golden Egg Launcher ปืนเสกของครับ เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้เหรออ๋อเก็บไม่ได้คือต้องยิงเลยเหรอ มีแค่5นัด คือเป็นปืนเสกของฮะ จะเป็นของ rare ที่ drop ออกมา ไหนลองดูอันที่หนึ่ง <laughs> ออกมาเป็นไก่เนี่ยนะ ของหายากตรงไหนเนี่ยอา reload อันที่สอง เฮ้ย เอาล่วงบนพื้น โอ้ยเกมหนอเกม ต้องยิงไปตรงนู้นแล้วกัน โอ้โหได้ปืนครับ ปืนเพนบอล อันนี้ได้ปืนเชือก แล้วก็สุดท้าย ได้เป็นอะไรอ่ะปากกาเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อรู้แล้ว Monster Dance ให้ซอมบี้เต้นฮะ เป็นไอเทมใหม่ ทำให้ซอมบี้เต้นได้ เก็บเลยเก็บเลยของเล่น เดี๋ยวนะปืน เอ๊ะเราเก็บมา2อันอ๋อยังอยู่โอเค อันนี้คืออะไรวิทยุไหมวิทยุอ๋อกระสุนเติมได้ไหม กระสุน วางข้างกล่องกระสุนอ๋อแต่มันต้องมีกระสุนอยู่ข้างในอันนึงอ่ะถึงจะ reload เฮ้ย reload ได้ โอ้ อือฮึ อะไรเนี่ยนี่คืออะไรไม่รู้เดี๋ยวเก็บ อือฮึเอาทะลุไปข้างในโอ้เกม ปืนอีกแล้ว กระเป๋าไม่พอแน่เลย โอ้โหปืนอีกแล้วครับ ผมว่าวิทยุออกดีกว่า อันนี้ปากกา อีกแล้วครับอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ โอ้ มันเข้าไปข้างในอ่ะ ตรงนี้แล้วกันตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ดีกว่า มันหายไปเลยครับ มันไม่ได้เข้าไปในบ้านมันหายไปเลย เอาโอ้โหปืนเลกันครับ เอาปืนเลกันอีกครับ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้เพนบอลเพียบเลย ปืนเชือก อันนี้หายไป เพนบอลหมดยัง อีก3นัดเรียบร้อย มา ปืนเชือก ปืนเลกันอีกแล้วอันนี้กระเป๋าอัปเกรดกระเป๋า โอ้โหมีอีกไหม <laughs> หมดแล้ว ลอยเสียดายเก็บปืนไว้ไม่ได้นะฮะไม่อย่างนั้นคือสปอนกันมันเลยวิทยุออกไปก่อนแล้วกัน <laughs> วิทยุทีหลังเลยครับวิทยุ ไม่รีบอ๋อปืน <laughs> ไม่เป็นไรนี่ไม่เอาไปก็ได้ ฮะปืนเชือกมาปืนเชือกอันนี้เก็บไม่ได้แล้วนะฮะเราขยายกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ปืนเพนบอลเพียบเลยครับ เหมือนเก็บของไม่ได้แล้วอะ เต็มแล้วเหรอของ เต็มแล้วมั้ง โอเคครับเลกันก็ยังดี ได้มาหลายกระบอกเลยเลกัน เก็บมา โอ้ เสียดายมากเลยของตรงนี้ ยังมีอีกเพียบ โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ